หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมที่นี้เราอยู่กับ EX ตัวที่เก่งที่สุดในเกมonepiecebountyrush นะครับผมถุยนะ <laughs> เป็น EX 2.5 ปีที่ผมบอกเลยว่าตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยแม่งโกงมากนะครับผมเรียกได้ว่าโกงเลยนะโกงอะโกงอะเข้าใจปะ <laughs> นะครับผมแต่ว่าพอมาในยุคหลังนั้นนะครับผมนะมันก็ไม่โกงโดนโกงอีกต่างหากนะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับผมตัวละครของเขาเนี่ยมันเป็นสถานะแข็งแกร่งในร่างไฟท่วมแล้วก็โดนล้างง่ายมากคือเดี๋ยวนี้ มันล้างง่ายเกินไปอะ <laughs> อย่างคิงเนี่ยคือผมไปตีคิงก็คือจบแล้วร่างไฟท่วมหายพอร่างไฟท่วมหายอาคาก็เล่นยากแล้วนะครับผมเพราะตีปกติสู้ชาวบ้านก็ไม่ได้ <laughs> นะครับผมเจอแชงยังจะเหนื่อยเลยนะยิ่งเจอพวกเมตาฟ้า ผมรู้สึกแพ้หมดเลยอ่ะฮาคุบะก็แพ้นะครับผมนะแพ้อะไรอีกวะยามาโตะนี่แพ้เลยนะโซโลก็แพ้นะมันแพ้หนักมากนะครับผมตีชิงเจียวไม่เข้าด้วยโอ้โหผมว่าคาแบบ ยุคนี้มันเล่นตึงไปนิดหนึ่งนะถามว่าเอางี้เราพูดข้อเสียไปแล้ว เรามาพูดข้อดีบ้างข้อดีของอาคายุคนี้คืออะไรครับ ขอจบคลิปดีกว่านะครับผมนึกไม่ออกนะครับผมหลักๆเลยน่าจะเป็นไฟท่วมอะไฟท่วมนะครับผมนะก็สามารถสร้าง damage ได้แต่ยุคนี้แม่งไม่ค่อยติดกันแล้วแม่งล้างสถานะกันโคตรเยอะนะ <laughs> ใส่โลชนะบิ๊กมัมได้ไหมชนะได้นะครับผมติด boost ก็ skill 2ก็บิ๊กมัมก็ล่วงอยู่นะ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยคุ้มการเอาไปเล่นนะครับผมนะ นะครับเอามาดูค่า sup กันเอามาดูตัว sup sup ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่โอเคไม่เป็นไรครับผมก็สำหรับใครที่เล่นเป็น main ตัวนี้ผมกำลังใจให้นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าคุณต้องพึ่ง ทีมมากนะครับผมเล่นตัวนี้นะเพราะว่าเขาแบกไปได้แล้วนะครับโอเคไปดูค่าปาร์ตี้ค่า sup กันครับผมโอเคครับ sup 160ผมว่าอาคานะเหมาะกับแท็ก7เทพที่สุดละนะครับผมจะทำให้อยู่ในร่างอมตะได้นานขึ้นนะครับอยู่ในร่างไฟได้นานขึ้นเพราะว่าตีปกติห่วยมากอะห่วยจริงๆมันต้องอยู่ในร่างนั้นนะแล้วปล่อยหมัดไฟนะครับผมปล่อยหมัดไฟยังช้าหลบง่ายด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเล่นให้ตึงที่สุดที่จะเล่นได้กันสำหรับอาคาอีนุในคลิปนี้อีกสักหนึ่งรอบครับไปชมกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับผมอยู่กับอาคาอินุนั่นเองนะครับผมด่านที่เริ่มบาร์กนะครับผมนะก็ ที่บอกนะตัวคราวนี้ว่า ช่วงหลังมาก็มีคนหยิบมาเล่นกันบ้างนะครับผมคิดถึงกันอะไรประมาณนี้นะ นะครับผมเอามาฆ่าพวกใครโดโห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 แต่โอ้ดูดีแบบ ผมว่ามันบางนิดหนึ่ง <laughs> โอเคมันได้ธงเหรอได้ธงเหรอฮะนี่ติดไฟท่วมไปดิตายนะครับผมเนี่ยนะเราฆ่าได้โอเคแชงตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแชงตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกหลบทมินออกมาแล้วก็เนี่ยมาแดงโอ้โหตายนะครับผมเห็นว่าแรงวะ แรงอยู่นะผมนึกถึงวันวานเลยเนี่ยโคตรแรงเลยแต่บิ๊กมาไม่ไหววะถอยกันถอยทับไง เป็นเขาเรียกว่าจอมพลแต่ถอยได้นะครับผม รบออกมาแล้วก็ skill <laughs> ติดมือใจเย็นพี่โอ้โหพี่ออก skill เลยเหรอ พี่ออก skill เลยเหรอพี่ไม่เก็บ skill ไว้หน่อยเหรอนี่ขอให้เสียธงเลยนี่ <laughs> ขอให้เสียธง โอเคเกิดใหม่ครับผมได้ธงเปล่าวะนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปธงข้างบนดีกว่า แม่มาไม่ยิงไงโดนไฟท่วมไปนะครับผมเจ็ดเทพโจรสลัดทำงาน <laughs> ถ้าไม่ล้างฐานะคือแบบโดนแน่ๆนะครับผมแต่ว่ารับมือตัวใหม่ๆก็ยากมากๆเลยนะครับ ยัดเลยนะครับผม skill 2โอ้โหโดนเร็วเกิน <laughs> ดูดิผมเขาเรียกว่าหายแล้วนะครับผมไอ อมตะของผมอะนะ ถอยมาก่อน3ฮิตเองมันน้อยนิดจริงๆมันน้อยเกินไปมาแดงช่วยไปก่อนนะครับผมนี่เป็นสายแบบ support เพื่อนเฉยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ support เพื่อนตายด้วยนะเมื่อกี้ สุดยอดนะครับผม คือผมว่านะยุคนี้นะ ใช้ skill ปุ๊บออกเลยนะครับผมนะเหมาะมากเลยจริงๆอาขายุคนี้แม่งเล่นแบบต้องประมาณนั้นเลยนะ เข้าบวกนี่อาจจะตึงไปนิดนึงมาแดงอีกหนึ่งทีนี่ไงโดนไปเลยติดไฟท่วมป่าวะต้องติดนะต้องติดนะไม่โอ้โห แรงอยู่แรงอยู่เอ้ยแจงแจง แจงฟ้าแจงฟ้าแจงฟ้าแม่งปาดบิ๊กมัมผมนะ นี่ไงโดนไปโอ้โหเนี่ยอยู่ในร่างนี้นานนะครับผมบอกแล้วยังไม่มีตัวล้างไงหมัดมาแดงอีกหนึ่งทีเฮ้อโคตรแรงถอยครับเห็นไหม skill เสร็จถอยออกเลยดีกว่านะสู้ไม่ไหวต้องออก แม่ดึงแม่ดึงหลบได้อุ้ยหลบไม่ได้แม่งเอ้ย โอเค skill ไปเฮ้ยเขาอาคาเหมือนกันนานๆเจอทีฝาแฝด <laughs> ไม่ค่อยได้เจอกันเลยสู้กันเองเพื่ออะไรเดี๋ยวจ่ายได้โอ้โหแรงนะครับผมเราแรงมากนะเราแรงมากเลยนะดูดิเลือดเขาเหลือน้อยเลยครับไวเปอร์มาทำอะไรนี่ไงฆ่าได้อยู่แล้วตัว3ดาวนะครับผมถ้าฆ่าไม่ได้แพ้3ดาวก็เลิกเล่นเถอะเลิกเล่นไปเลย อู้มันชาร์จมันชาร์จมันนาชูล่าทมิน อะไรเพื่อนโอ้โหฆ่าได้อีก <laughs> เฮ้ยอะไรวะตานี้แม่งมาว่ะผมเกิดว่ะ อาคาผมเกิดว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเลยครับไปพบกันต่อไปกันนะ ครับมาด่านต่อไปกันบ้างนะครับผมนะอยู่ในด่านมารินฟอร์นะครับผมซึ่งผมเป็นเจ้าของเองใช่ไหมเราเป็นจอมพลเราก็ต้องเก่งปะวะ นะครับผมคุณรู้ไหมว่าถ้าใช้อาคาอินุในด่านนี้นะครับผมจะเพิ่ม damage อีก 2% 2 เท่าไม่ใช่ <laughs> ใครเชื่อบ้างวะใครจะเชื่อวะ ดูดิ แล้วก็หมาแดงพอเขาดอไปแล้วนะครับผมนี่ยัดหน้าเลย หมัดหมาแดงอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนอะไรวะโดนเลลี่เหรอ เลลี่มันดอนะครับผมไม่เป็นไรครับผมแต่เรามันบังคับต้องให้เราใช้ skill อะนี่ไงนี่ไงโดนไปก่อนไม่ให้ยึดไม่ให้ยึดไม่ให้ยึดถอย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 ถึงเวลาถอยไหมออก skill ถอยเลยครับผมยุคนี้ไม่ไหวนี่ไงอยู่ในร่างนี้พอบวกได้นิดนึง แฉงแฉงโอ้โหโดนช็อตว่ะ นี่ติดฐานะทำหอกอะไร <laughs> ไม่ไงหมัดมาเฮาอีกทีไม่โดนนะครับผม ถอยก่อนเข้าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเราจะเขาเรียกว่าจะหมาแดงได้แล้วนะครับโอ้ทีมเสียเปรียบอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าโอเคขอเลือดจากเองได้ไหมขอเลือดจากเองได้ไหมโอ้โหมันไม่ตายด้วยนะครับผมนี่ขนาดบัฟมาแล้วนะ งั้นก็เดี๋ยวอมตะรอไปก่อนนะครับอย่าหวง skill นะครับไม่งั้นแตกนะเอาฆ่าได้เฉย <laughs> มาอยู่ในรัศมีมาอยู่ในรัศมีนะจ๊ะไม่ไง skill หนึ่งไปหนึ่งที ทีนี้เกิดกูเล่นโอ้ โอ้โห อะไรวะ skill หนึ่งแต่เราตายเว้ยขออนุญาตเล่นคิงแป๊บหนึ่งนะผม เพราะว่า ธงตามเลยต้องพลิกสถานการณ์นิดนึงโอเคครับผมเดี๋ยวเอาคิงไปตายให้ <laughs> ดีมากโรเจอร์ดีมากทำแม่แล้วโรเจอร์โดนไป 20,000 โอ้สภาพเลยครับ ไอ้ทำไรอ่ะนี่ระยะนี้นะครับผมคิงต้องใช้ skill ระยะนี้นะหลบยากหลบยากจริงๆถ้าไปใช้ใกล้ๆหลบง่ายนะ โอเคกันธงกันกันธงกันเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเอาข้าวมาครับพี่เกมได้อยู่ โอ้ยบิ๊กมัมตัวนี้เหรียญสวยด้วยนะเหรียญสวยด้วยนะมันค่ายากนิดหนึ่งนะโอเคมาแล้ววะบอกแล้วอาคาผมถ้าเล่นในด่านนี้นะเก่งขึ้น 100% เน่เป็นไงโอ้โหมาถึงโดนเลยกำลังพูดยังพูดไม่จบ หมั่นไส้แล้วเลลี่ผมว่าเลลี่หลบไปได้หรอกนี่มาแดงไปทีนึงโดนนะครับผมตายดิติดไฟอย่างนี้ไม่รอดหรอกจริงๆเรียบร้อยครับผม อุนติแฟนจ๋าอุ้ยแฟนจ๋ายังโดนนะขออภัยนะจ๊ะแฟนจ๋า โอเคเรายืนไม่ทันนะครับผมเรายืนไม่ทันโอเคเราทำอะไรไม่ได้เลยถ้าโจมตีคิงน่าจะมีปัญหาอยู่เห็นป่ะ <laughs> หายหายเลยนะครับผมโอเคต่อยยัดหน้าเลยนะครับผมหมัดรุ่นๆเนี่ยแหละไม่ต้องเยอะ โซโลมาโอ้โซโลก็ติดตัวนี้อยู่นะครับโอเคไม่โดนโอ้ยเบาเบาได้ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยตรงนั้นนะครับโรนสู้โรเจอร์ได้สู้โซโลเก็บไว้ก่อนโอเคมัดมาแดงนี่ไงอุ้ยไม่ยอมหรอกดอทมินเข้าไปโอ้โหชนะเฉย <laughs> เห็นไหมบอกแล้วเล่นราคาในด่านนี้นะครับจะเก่งขึ้น 200% โอเคครับผมแมตช์สุดท้ายครับ คือเราต้องยอมรับจริงๆนะว่าตัวละครนี้นะครับผมมันเล่นยากขึ้นนะอันนี้ผมไม่เถียงเลยนะครับผมแล้วก็ ผมเล่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะผมเล่นก็หลายตานะครับผมเล่นหลายตามากๆเลยแล้วก็ เราเห็นปัญหาของตัวละครนี้นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีความบางนะครับผมแล้วก็มีไม่มันก็เรียกว่าอมตะ3ฮิตอะเทียบกับบิ๊กมัมแม่ง skill นี้แม่งอมตะทุกฮิตอะคุณเห็นภาพไหมว่ามันเล่นยากแค่ไหนนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัว damage ที่ คล้ายๆโรเจอร์เลยนะครับผมคือยังรุนแรงอยู่แล้วก็สามารถ buff ATK ได้นะโอเคแล้วครับลุยกันเลยดีกว่า
数えきれないほどの運命を眺めながら、街は最高に僕らを動かし続けてる。路地を一つ曲がれば誰かに出くわし、あなたにつながる糸がもつれ始める。シャリボに生きれば怨恨が生まれて歪みちゃ幅も I receive you そのままあなただけ I receive you 丸ごと受け止めてどこまでも。
โอ้โหเนี่ยมันสู้คิงยากไปหน่อยนะโอเคโรเจอร์ฆ่ามันโรเจอร์ฆ่ามัน โรเจอร์ไม่มีฮาคินะครับผมฆ่าได้นะ สวยงามเพื่อนโอเคเลือดขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอเคบิ๊กมัมสวัสดีจ้าบรังโอ้โหบิ๊กมัมยางแตก ไอ้ลูฟี่โดนอีกนะครับโอ้โหตอนนี้เกิดจัดเลยอะครับผมนี่เฮ้ยไอ้คุณลองนึกภาพนะนี่คือแบบยิ่งกว่าในยุคก่อนอีกนะ เรียกว่ากลับมาเหมือนในยุคก่อนไม่ใช่ยิ่งกว่านะครับผมโอเคคิงดอนเหรอนี่ไงโดนไปอีกโรเจอร์ คิงมากดโกรธแล้วโรเจอร์โรเจอร์เล่นช่ำนะครับผมชอบนี่เราเป็นตัวละครยุคเก่าทั้งคู่นะครับผมแต่เรายังไม่ตายเลยนะคือเถื่อนว่ะโรเจอร์เล่นเถื่อนว่ะผมชอบอ่ะมันเหมือนกลับมาในยุคก่อนเลยนะยุคก่อนแชงก่อนคิงอะไรเงี้ยนะครับผม เฮ้ยดีว่ะตอนนี้ผมว่าคลาสสิกดีนะโอเคผมกันธงกันนะเดี๋ยวโอ้คิงก็มานะครับผมก็มาคิงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรผมน่าจะรับมือได้ครับผมโรเจอร์เขายืนคอมให้อยู่นะโรเจอร์ยืนคอมให้อยู่น่าจะไหวน่าจะไหวโอเค เห็นไหม <laughs> โดนเลยคิงระยะนี้ไม่มีพลาดเลยน้อง เก็บอีกหนึ่งศพครับ คิงมันไปไหนโอ้ยคิงมันขึ้นไปนะครับผม โอเคตรงบ้านก็โดนแต่เพื่อนต้องกันแล้วล่ะสวยสวยอู้โรเจอร์เล่นดีจัดอะ โรเจอร์เล่นดีจัดโอเคจบไปนะครับผมแมตช์นี้ผมว่าตึงมากๆเลยนะก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงนะครับผมสำหรับตัวละครเก่าแก่อย่างตัวนี้นะครับผมทรงคุณค่านะอุ้ยเกือบแพ้นะครับผมนะโอเคพบใหม่คลิปหน้าละกันครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
よう、侍。カムサリ。